สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านโฆษณานะคะ ลุงเสือจะไปไหน วันนี้วันพระนะคะ หยุดงานนะคะ ไม่ได้ทำงานเนาะ วันพระแถวนี้เขาเจ้าถือ เขาเจ้าบ่ให้ไปเฮ็ดงานนะคะ ลุงเสือก็เลยได้พักผ่อนหนึ่งวันนะคะ ลุงเสือจะไปไหนตามไปดูกัน ต้นนั้นก็คือหัก หกปานดงเหรอ หนูบ่
เขามากอง
ที่ได้ทางนี้ ขี้มันบ่ดำๆ
มันบ่ได้กิน
มันบ่ติดกัน
แรกเลยจะประกาศมากองเลย เขาไม่กิน
ลิออก งาเลย งาหลายๆ ฮะ
สิไปทางใด
อันใด
เจ้ามาหยัง
จักแล้วเจ้าสิไปไส
ว้าย ไปก็ได้เด้อ ใหญ่ผู้แดง
อ้าว
เด็กน้อย
นักเลงแท้
ย่าง พาย่างเล่น
โอ้ โอ้ย มาเอาบักม่วงดกบ่ ดกโพดดกโพ มีแต่ไม้บาดนี้ โอ้ย อันต่ำๆ เบิดเกลี้ยงล่ะ พู้น ฮอดทางเทิงอ่ะ ผู้ใดมาเก็บจนเบิด บ่ หม่องสูงๆ นี่ มื้อนั้นดกแท้ เขาเจ้ามาเก็บไปขายบ่ คือเก็บเอาคักเอาแน่จนเบิด บ่แม่นดอก ไผสิไปกินอุบาทว์อุบายนี่ ง่าดกๆ นี่จนบ่มีเหรอ ช่วงนี้มันอันนั้นเด้ โอ้ย คนมาหาเก็บไปขายอะลิ
บ่เห็นอย่าเว้าตาน่ะ ปาก
ข้าสันมันบ่เบิดคักปานนี้
โอ้ย เขาไปกินส้มเนาะ
เอ้ย ไผสิมากิน
ผู้หนึ่งผู้เดียวกิน
เป็นต้นปานนั่น
ที่ตายบ่ได้เกิด
โอ้ย มามื้อนั้นดกจนว่าแถวนี้ <laughs> ง่านี่เบิดเลย ดกแท้มื้อนั้น เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ เลาะต่ำๆ นี่แฮงบ่มีเลย บักม่วงป่า ต้องดองนะคะ FC มีจ้ะ ปีที่แล้วบ่เป็น ปีที่แล้วก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่หลาย ปีนี้ดกคัก
อ๋อ
ส้ม โอ้ย มันก็บ่น้อยละพุ้น หม่อง
ไปขึ้นแล้วไป
เด้ เจ้าก็ไม้หั่นเด้
โอ้ มันน้อยก็บ่กินรุ่นนี้
นี่ทางเทิงนั่น บ่น้อยแล้ว น้อยหยังทางเทิงหั่นเด้ อย่าเว้าฝาดเถอะ ส้ม มันเป็นก้อน
มันใหญ่จักหน่อยก่อน
เขาเจ้าเอาไม้อันนั้นขึ้น
กินเลยเจ้า เข้าห้องน้ำบ่ทันดอก
โอ้ย ข่อยนั่นบ่ได้ห้องน้ำยากคือเจ้าแหละ อันเดะทางเทิงน่ะบ่ถึงบ่ งานี่ละดกอหลี มื้อข่อยมาถ่ายมื้อนั้นน่ะ
เอ้า มันต่ำเนาะ มันก็เบิด
บ่แม่น พู้นแหม ทางเทิงพู้น ก็บ่ได้ว่าทางต่ำนี่เด้ ทางเทิงพู้นแหม เขาเจ้าขึ้นเอา ทางใต้มันบ่ว่าแล้ว ทางเทิงพู้น ดกจนว่าบ่มีจักหน่วย
มันเป็นต้นไม้แห่งดก
นี่งานี่แหละ เอาย่างไปก็ย่าง นั่นเด้หน่วยใหญ่เทิงๆ เด้ นี่ๆ ทางปลายๆ นี่แม่หน่วยใหญ่นะ ว่าสิขึ้นบ่ นี่หน่วยใหญ่ โอ้ บักม่วงป่าต้องกินดิบๆ ก็ได้แล้วมันส้ม จะกิน ได้จักหน่วย พอ 10 หน่วยอยู่บ่ นี่หน่วยใหญ่นะ เห็นอยู่บ่ เจ้าอยากได้หน่วยใหญ่นะ บ่ถึงบ่
ไม่บ่ถึง
จะวาง 10 หน่วยนี่ล่ะ <laughs> ขยะผู้ใดล่ะ ฮะ เนาะ หาถิ่มทั่วทีปแท้หมอนี่ <laughs> บากม่วงป่า มีต้นเดียว ตะกี้มันมีอยู่หม่องใดวะ ยังอยู่ต้นเดียว บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง หากินยากแล้ว อันนี้มันต้นมันอยู่ใกล้บ้าน แต่ว่าสุกบ่กินบ่ได้ บักม่วงต้นนี้มันส้ม สุกก็บ่หวาน ว่าบางต้นมันหวานอยู่เด้ ม่วงป่าก็ได้ ม่วงป่านะคะ เดี๋ยวปาดแช่น้ำ เพราะว่ามันยางเยอะนะ ปาดแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ